ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 991 ตอน หลวงปู่สวงหาคนมาช่วยเกี่ยวข้าว ที่บ้านไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ชาวบ้านส่วนใหญ่อพยพย้ายถิ่นฐานมาจากอำเภอไพรบึง เนื่องด้วยประชากรของอำเภอไพรบึงเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้การทำมาหากินลำบากมากขึ้น เพราะว่าที่ทำมาหากินน้อยกว่าประชากร ทำให้ชาวบ้านชวนกันขึ้นไปถางป่า ในแถบภูเขาดงเร็ก ซึ่งในตอนนั้นยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ทางราชการก็ไม่ได้เข้มงวดเหมือนปัจจุบัน ในช่วงแรกก็ไปกันไม่กี่คน ต่อมาเมื่อเห็นว่าที่ดินยังมีเหลือพอที่จะใช้จับจองได้ จึงได้อพยพกันมาเป็นจำนวนมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นหมู่บ้านใหญ่ และตั้งชื่อว่า หมู่บ้านไพรพัฒนา จนถึงปัจจุบัน โดยมีนายพินบุญเยี่ยม เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ในช่วงแรกที่มาอยู่กันใหม่ๆ มีพวกผู้ก่อการร้ายชุกชุม ที่คอยเข้ามาหาขโมยเสบียงอาหาร ชาวบ้านบางครอบครัวทนไม่ไหว ก็ย้ายอพยพกลับไปอยู่ที่หมู่บ้านเดิม ที่เหลือก็ช่วยกันโดยกลางวันก็ออกไปทำไร่ไถนา ตกกลางคืน บรรดาผู้ชายก็ผลัดกัน ไปช่วยตำรวจตระเวนชายแดนออกลาดตระเวนป้องกันหมู่บ้าน ทำอยู่แบบนี้เป็นเวลาหลายปี จนเหตุการณ์สงบลง กลับมีความเป็นอยู่สงบสุขเหมือนเดิม คนที่เคยอพยพหนีไป ก็อพยพกลับมาใหม่อีกครั้ง จากหลายหมู่บ้าน อพยพตามกันมา จึงได้มีการตั้งหมู่บ้านใหม่ ในบริเวณใกล้เคียงเพิ่มขึ้นอีกหลายหมู่บ้าน จนทางราชการได้จัดเขตการปกครองขึ้นใหม่ ยกฐานะจากหมู่บ้านไพรพัฒนา เป็นตำบลไพรพัฒนา และมีนายพินบุญเยี่ยม เป็นกำนันคนแรก อาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่ก็คือการทำนาข้าว และก็ทำไร่บ้างนิดหน่อย มักจะเป็นไร่ขนาดเล็กอย่างเช่น ไร่มันสำปะหลัง ไร่ปอ ซึ่งในปัจจุบันชาวบ้านหันมาปลูกยางพารากันหมด เพราะได้ผลดีกว่า แต่ก็ยังปลูกกันไม่มาก เนื่องจากที่ทำกินติดเขตป่าสงวนแห่งชาติ ดังนั้นชาวบ้านจึงนิยมทำนากันมากกว่า บางคนทำนาที่นี่เสร็จ ก็เดินทางกลับไปทำนาที่หมู่บ้านเดิมด้วย โดยกลับไปดำนาปลูกข้าวเสร็จ ก็เดินทางกลับมาทำมาหากินที่บ้านไพรพัฒนาตามปกติ ครั้นเมื่อถึงเวลาเกี่ยวข้าว ก็กลับไปเก็บเกี่ยว ในปัจจุบันการทำนาส่วนใหญ่ จะไม่ได้ทำเองทุกอย่างเหมือนในอดีต ส่วนมากคนมาทำนา เริ่มตั้งแต่การไถนา หว่านข้าว ปักดำ จนถึงการเก็บเกี่ยว แม้กระทั่งการนวดข้าว ก็ยังจ้างรถนวด นางปีดทองจันทร์ เป็นอีกคนหนึ่งที่อพยพย้ายถิ่นฐานมาจากบ้านไพรบึง มาอยู่ที่บ้านไพรพัฒนา และยังคงกลับไปทำนาที่บ้านไพรบึงอยู่ โดยมีน้องสาวที่ยังอยู่บ้านไพรบึงเป็นคนดูแลให้ ตามปกติตั้งแต่หลวงปู่สวงละสังขาร และสังขารของหลวงปู่มาตั้งอยู่ที่วัดไพรพัฒนาโดยหลวงพ่อพุฒวยโม ได้นำมาบำเพ็ญกุศล และริเริ่มก่อสร้างมณฑป เพื่อเป็นที่ประดิษฐานโลงแก้ว ที่บรรจุสรีระของหลวงปู่สวง ให้พุทธศาสนิกชนได้เดินทางมากราบไหว้ นางปีดก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่เดินทางมากราบไหว้อยู่เป็นประจำ หลวงพ่อพุฒ เคยมอบเหรียญหลวงปู่สวงที่ทางวัดสร้างให้กับนางปีดเหรียญหนึ่งด้วย ในครั้งแรกนางปีดก็ไม่อยากจะได้สักเท่าไหร่ แต่เมื่อหลวงพ่อพุฒตั้งใจมอบให้ นางปีดจึงต้องรับไว้ โดยนำใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ แล้วเดินออกจากวัด ไปที่ลานมันข้างๆวัด เจ๊เจ้าของร้านขายของ ซึ่งคุ้นเคยกันก็รินเบียร์ให้ดื่มหนึ่งแก้ว ปกตินางปีดเป็นคนที่ไม่ดื่มของมึนเมา แต่ด้วยที่เป็นคนขัดใจคนไม่เป็น เมื่อเขารินให้ก็ดื่ม กลัวว่าเขาจะเสียใจ หลังจากดื่มเสร็จ ก็เดินทางกลับบ้าน เมื่อถึงบ้าน นางปีดเอามือล้วงลงไปในกระเป๋าเสื้อ ก็เจอแต่ความว่างเปล่า เหรียญหลวงปู่สวง ที่หลวงพ่อพุฒมอบให้นั้น ได้อันตรธานหายไปแล้ว จึงย้อนกลับไปหาที่ร้านเดิมก็ไม่เจอ เมื่อกลับถึงบ้าน ก็ได้แต่ครุ่นคิด ว่าตนต้องทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่ง หลวงปู่จึงไม่มาอยู่ด้วย คืนนั้นนางปีดเฝ้าแต่นอนครุ่นคิดอยู่ทั้งคืน พอรุ่งเช้า จึงเดินทางไปหาหลวงพ่อพุฒ เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา และเล่าเรื่องราวให้หลวงพ่อพุฒฟังอย่างละเอียด ว่าที่หลวงปู่ไม่มาอยู่ด้วย คงเพราะว่าแกทำตัวไม่ดีไปดื่มเบียร์ ทำให้หลวงปู่ไม่ชอบ ต่อไปนี้ จะไม่ทำตัวไม่ดีอีก และที่มาในวันนี้ก็เพราะอยากจะได้เหรียญของหลวงปู่อีก เพราะว่าตอนนี้แกเชื่อแล้ว ว่าเหรียญของหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆไม่เช่นนั้น คงไม่หายไปได้หรอก เพราะว่าแกเก็บเหรียญเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อและรูดซิปอย่างดี หลวงพ่อพุฒจึงบอกว่า ถ้าอยากได้เหรียญหลวงปู่ ต้องมาหาใหม่ พร้อมกับให้แต่งขันห้าขันแปดพร้อมดอกไม้แล้วก็ธูปเทียนมาด้วย คราวนี้นางปีดต้องแต่งขันห้าขันแปด พร้อมดอกไม้ธูปเทียน พร้อมกับปิ่นโตจังหัน จากนั้นหลวงพ่อพุฒจึงมอบเหรียญให้2 เหรียญ และผ้ายันบายตึกเจียอีก1 ผืน นางปีดเมื่อรับมา ได้ถามหลวงพ่อพุฒว่า ตะกระเป๋าบานละเอ้ยลูกเอ๋ว ก็แปลว่า ใส่กระเป๋าเสื้อได้ไหมหลวงพ่อ หลวงพ่อพุฒก็ตอบว่า ไม่เป็นไรหรอกโยม ขอให้อธิษฐาน และระลึกถึงท่านตลอดเวลาเป็นใช้ได้ อย่าวางไว้ที่ต่ำก็แล้วกัน นางปีดเมื่อได้รับเหรียญมา รีบจัดหาสร้อยเพื่อมาห้อยเหรียญ ส่วนผ้ายัน ก็ใส่เอาไว้ในกระเป๋าเสื้อไม่เคยห่างกาย ไม่ว่าจะไปไหน จากเดิมนางปีดรวมทั้งคนในบ้าน เป็นคนกลัวผีมาก เรียกได้ว่ากลัวกันทั้งบ้าน นับตั้งแต่ได้เหรียญหลวงปู่มา กลับรู้สึกอุ่นใจ ตอนกลับจากไร่นาเวลามืดค่ำ นางปีดจะให้ลูกสาวเดินหน้า นางปีดจะเดินตามหลัง แล้วอาราธนาเหรียญหลวงปู่เอาไว้ข้างหลังเพราะว่าแกกลัวผีจะตามมาข้างหลัง ก็เลยห้อยเหรียญหลวงปู่เอาไว้ข้างหลัง ให้หลวงปู่คอยดูแลข้างหลัง แกทำอย่างนี้มาตลอด ครั้นพอถึงฤดูเก็บเกี่ยว นางปีดก็เดินทางกลับไปที่บ้านไพรบึงเพื่อเก็บเกี่ยวข้าวที่ปลูกไว้ แล้วก็บอกให้น้องสาวไปหาคนมาช่วยเกี่ยวข้าว โดยนางปีดได้เอาเงินให้น้องสาวเอาไว้ 3,000 บาท สำหรับหาคนที่เกี่ยวข้าว น้องสาวบอกว่า พี่คงจะหาคนมาเกี่ยวให้ยาก เพราะว่าช่วงนี้ ใครๆเขาก็เกี่ยวข้าวของตนเองหมด แต่ยังไงเสียก็จะลองหาดู นางปีดได้ยินดังนั้น ก็ยกมือขึ้นจับเหรียญหลวงปู่สวงขึ้นมา แล้วอธิษฐานว่า เอาเด้อหลวงพ่อ มาพาไปช่วยหาคนให้หน่อย ถ้าหลวงพ่อไม่ช่วยคราวนี้ เห็นทีจะแย่แน่นอน เพราะว่าตอนนี้ข้าวในนาของนางปีดใกล้สุกเต็มที่ ถ้าปล่อยไว้ คงหักเก็บเกี่ยวได้ผลไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่ๆแล้วนางปีดก็พูดต่อว่า ไปหลวงพ่อ เราไป2 คน ไปหาคนมารับจ้าง นิมนต์ไปด้วยกันนะหลวงพ่อ ไม่ไปไม่ได้นะ ในวันนั้นเอง น้องสาวกลับมาบอกว่า หาคนมาช่วยเกี่ยวข้าวได้7 คน นางปีดดีใจมาก บอกกับน้องสาวว่า7 คนก็ดีแล้ว แต่ปรากฏว่าตอนมาเกี่ยวจริงๆ กลับได้มาถึง13 คนเกินความคาดหมายซะอีก นางปีดอธิษฐานกับเหรียญหลวงปู่อีกว่า ยังไงก็ขอให้หลวงปู่นะช่วยให้คนที่มาช่วยเกี่ยวข้าวมาอีก3 วันก็จะแล้วเสร็จ ขอให้พวกเขามาอย่าหยุดเกี่ยวจะได้เกี่ยวได้มากๆพอรุ่งเช้าปรากฏว่า มีคนมาเพิ่มจากกลุ่มเมื่อวานอีกหลายคน และเกี่ยวกันไม่หยุดเลย ต่างคนต่างเกี่ยวแข่งกัน แถมพอกินข้าวเที่ยงเสร็จ ก็ยังช่วยแกล้างช้อนล้างจานจนเสร็จสะอาดเรียบร้อย ทำเอานางปีดปลื้มใจเป็นอย่างมาก วันต่อมาน้องสาวก็บอกว่า วันนี้ได้13 คนนะ แต่ว่าพอมาจริงๆกลับได้ถึง20 คน เมื่อจวนจะเสร็จเหลืออีกไม่เท่าไหร่ นางปีดก็บอกกับน้องสาวว่า ต่อไป ไม่ต้องหามามากแล้วเพราะว่าข้าวน่ะเหลือน้อยแล้ว อีกอย่างหนึ่งเจ้าของที่นาใกล้ๆก็โกรธนางปีดด้วย เพราะว่าตั้งแต่นางปีดจ้างคนมาเกี่ยวข้าว3 วัน คนอื่นหาคนเกี่ยวข้าวไม่ได้เลย แม้ว่านางปีดจะบอกว่า ไม่ต้องหาคนมามากแล้ว แต่คนก็ยังมามากเหมือนเดิม จนในคืนสุดท้าย หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จ นางปีดก็นอนเฝ้านากับลูกสาวเพราะว่ากลัวคนจะมาขโมยข้าว ก่อนนอนนางปีดได้จุดธูป บอกเจ้าที่เจ้าทาง และขอให้หลวงปู่สวง มาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองแกและลูกสาวด้วย พอตกดึกใกล้จะเที่ยงคืน แกได้ยินเสียงดังอึกทึกครึกโครม เหมือนควายเปลี่ยวตัวผู้ วิ่งชนประสานเขากันในนาข้างๆตลอดทั้งคืน ด้วยความกลัว นางปีดพร่ำภาวนาเรียกหาหลวงปู่ให้ช่วย ตลอดทั้งคืน ในใจก็คิดว่า แกคงไม่รอดแน่ในคืนนี้ จวบจนใกล้สว่าง เสียงนั้นก็เงียบลง นางปีดเฝ้ารอ จนพระอาทิตย์ขึ้นโผล่ขอบฟ้า จึงเดินออกไปดู ตรงที่ได้ยินเสียงเมื่อคืนนี้ ปรากฏว่า ไม่มีร่องรอยผิดปกติอะไรเลย นาข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยว ก็ไม่มีร่องรอยหักแม้แต่เพียงนิดเดียว เดินสำรวจรอบๆก็ไม่มีรอยเหยียบย่ำเลยแม้แต่น้อย แล้วเสียงที่ได้ยินเมื่อคืนนี้ มันคือเสียงอะไร สร้างความประหลาดใจให้นางปีดเป็นอย่างมาก เพราะว่าตามเสียงที่ได้ยิน ต้นข้าวจะต้องหักเรียบเป็นหน้ากลองอย่างแน่นอน แต่ก็ครุ่นคิดอยู่ในใจตลอดเวลาว่า แล้วเสียงที่ได้ยิน คือเสียงอะไร ถามใคร ก็ไม่มีใครสามารถที่จะให้ความกระจ่างได้ แต่สิ่งที่นางปีดรู้ และมีคำตอบให้กับตัวเองก็คือ หากไม่มีเหรียญ และผ้ายันของหลวงปู่สวงแล้ว ป่านนี้ แกคงจะไม่มีข้าวที่กองอยู่เต็มยุ้งข้าวอย่างที่เห็น ทุกเรื่องราวหากไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านเอง ท่านอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ หากวันใด ที่ท่านมีความศรัทธาในตัวหลวงปู่สวงด้วยใจที่บริสุทธิ์ แล้ววันนั้นท่านจะรู้ว่า เหลือเชื่อหรือไม่ แต่นั่น ก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละคนด้วยนะครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ